ดีไซน์อ่ะสวยมากการเล่นขอบตัดเงาตัดด้านนะ ทาง ASUS เนี่ยเขาลงทุนไปกับพวกเซ็นเซอร์ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ในการตรวจจับมันสามารถลงรายละเอียดได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดออกซิเจนในเลือด หรือแม้กระทั่งการวัดความดันเนี่ย ซึ่งดิมค่อนข้างทึ่งนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมองหาตัวสมาร์ทวอทช์ที่มีความสามารถในการตรวจสุขภาพแบบละเอียดอย่างนี้เนี่ย ตัว ASUS VivoWatch 5 ตัวนี้อาจจะเป็นคำตอบของเพื่อนๆก็ได้นะครับ สวัสดีเพื่อนชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม วันนี้นะครับดีมจะมารีวิวสมาร์ทวอทช์จากแบรนด์ ASUS ครับ ก่อนจะเริ่มการดีมถามกันสักนิดก่อนว่าเวลาเราเลือกสมาร์ทวอทช์ตัวหนึ่งเลือกจากอะไรบ้าง บางคนเลือกเพราะดีไซน์สวย บางคนเลือกเพราะจอสวย หรือบางคนเลือกเพราะมีโหมดออกกำลังกายมาให้เยอะ แต่หลายครั้งครับเรามักจะมองข้ามฟีเจอร์ หรือฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดของเขาไปก็คือการ tracking สุขภาพครับ ซึ่งวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่ใส่ใจสุขภาพ หรือถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาสมาร์ทวอทช์ที่มีประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพดูคลิปนี้ให้จบครับ รับรองว่าเพื่อนๆจะถูกใจ ASUS VivoWatch 5 ตัวนี้แน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเรามา UNBOX ไปพร้อมกันเลยครับ สำหรับ ASUS VivoWatch 5 ตัวนี้นะครับ พอเปิดกล่องขึ้นมาก็จะเจอกับตัว Smart Watch ของเราเลย มันสวยมากนะครับ มาพร้อมกับสายหนังขนาด 22 มม เป็นสายหนังที่ดีมากๆ แล้วก็สายชาร์จและแปรงปัดฝุ่นครับ ด้านล่างก็จะเป็นคู่มือนะครับ แล้วก็warranty card นอกจากนี้ก็ยังมีจุกปิดรูเสียบชาร์จมาให้ด้วยนะ สำหรับสเปคและดีไซน์นะครับ ต้องบอกว่าทาง ASUS เนี่ยจัดเต็มมากนะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุนะครับ หรือว่าการดีไซน์ตัวเรือนเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ รวมถึงตัวขอบ bezel ก็เป็นสแตนเลสเป็นสีเงินนะครับ ตัดกับสีดำดูเท่มากครับ วัสดุงานประกอบเนี้ยบสุดๆเลยครับ สมชื่อ ASUS เลยนะ ตัวหน้าจอเป็นกระจก Gorilla Glass ครับ ต้องบอกว่ามันมีความทนทานต่อริ้วรอยนะ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้วัสดุที่ดีมากๆเลยครับ พูดถึงหน้าจอนะครับ หน้าจอรุ่นนี้เป็นหน้าจอ LCD นะครับ ซึ่งอาจจะต่างจากสมาร์ทวอทช์ที่เป็นที่นิยมในยุคนี้นิดนึงนะ เพราะมันเป็นหน้าจอ LCD ที่ให้ feel คล้ายๆนาฬิกาดิจิตอลเลยครับ เวลาเราอยู่ในที่สว่างมันจะมองเห็นชัดเจนมาก แต่เวลาเราอยู่ในที่มืดครับ เราจะต้องใช้การกดเพื่อเปิดไฟหน้าจอแบบนี้ครับ ถามว่าการใช้งานจริงเนี่ยมันติดขัดอะไรไหมดิมมองว่ามันไม่ได้ติดขัดในเรื่องการใช้งานจริงเลยครับ มันมองเห็นได้ชัดเจน เพียงแต่ว่าภาพมันอาจจะไม่สวยเหมือนพวกจอ AMOLED ที่เป็นที่นิยมกันในช่วงเวลานี้นั่นเองครับ ขนาดหน้าจอมีขนาดอยู่ที่ 1.3 นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 320 พิกเซลคูณ 320 พิกเซลครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เองนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันทนมากเลยนะ เพราะว่าจอ LCD ตัวนี้คือมันติดตลอดเวลานะครับ 24 ชั่วโมงเป็นแบบนี้เลย แต่เพื่อนๆจะสามารถใช้งานได้นะครับ ถึง 14 วันเลยนะที่ ASUS บอกไว้ แต่เอาจริงๆนะครับ ตอนที่ดิมใช้งานจริงดิมเปิดทุกฟังก์ชันการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการวัดออกซิเจนในเลือด วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ วัดความดันเปิดหมดเลย รวมไปถึงการตรวจจับการนอนหลับ และก็การนอนกรนด้วยครับ จากการใช้งานจริงนะ มันใช้งานได้ถึงประมาณ 4 วันนิดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นการใช้งานส่วนตัวของดีมนะ ดังนั้นดีมมองว่า ไอ้หน้าจอที่เป็น Always on Display แบบนี้นะครับ แล้วทำงานได้ถึง 4 วัน แล้วมันเป็นจอสีด้วยนะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากครับสำหรับการชาร์จในรุ่นนี้นะครับ ทาง ASUS เลือกใช้พอร์ตชาร์จเฉพาะตัวของ ASUS VivoWatch ครับผม จะเป็นแบบ 4 pin นะ ซึ่งเป็น 4 pin ที่ไม่ใช่แบบแม่เหล็กนะครับ ก็ทำการเสียบเข้าไปในช่องชาร์จแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดครับ การใช้งานเนี่ยก็เหมือนการชาร์จทั่วๆไปครับผมสำหรับตัวสายที่ให้มานะครับมี 2 เส้น เส้นแรกจะเป็นสายซิลิโคนครับ ต้องบอกว่าใส่สบายมากนะ มีความนุ่มลื่นแล้วก็ไม่กัดมือเลยครับ แต่เวลาใส่จริงเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างหลวมนะครับ เพราะว่าไอ้ตัว lug หรือว่าตัวเรือนที่มันยื่นออกมา มันจะค่อนข้างกางนั่นเองครับ ดังนั้นใครที่ข้อมือเล็กๆ ใส่สายซิลิโคน อาจจะรู้สึกว่าไม่ถนัดเท่าไหร่ครับส่วนของตัวสายเองก็จะเป็นแบบ Quick Release ด้วยนะ สามารถเปลี่ยนสายได้ง่ายมากๆครับ สายที่2นะครับจะเป็นสายหนังต้องบอกว่าหนังเนี่ยมีความนุ่มนะครับ แล้วก็เป็นหนังอย่างดีเลยนะ มีความหนาบุมาอย่างดีเลยนะครับ การตัดเย็บต้องบอกว่า ASUS เนี่ยคือเขาให้วัสดุที่คุณภาพดีจริงๆ ในการใส่ก็ให้feeling ที่สบายกว่าตัวสายซิลิโคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ข้อมือเล็กเปลี่ยนเป็นสายหนังแบบนี้ดิมรับรองว่าช่วยได้เยอะเลย ส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยตัวเรือนจะอยู่ที่ 65 กรัมครับ แต่พอรวมกับสายซิลิโคนแบบนี้จะอยู่ที่ 77 กรัมครับสำหรับเซ็นเซอร์นะครับในรุ่นนี้เนี่ยเขาจัดเต็มมากนะ เพราะว่าให้เซ็นเซอร์มาทั้ง PPG Infrared Sensor ECG Sensor รวมไปถึงเซ็นเซอร์ที่สามารถวัดอุณหภูมิร่างกายได้ครับ โดยบริเวณด้านข้างนะครับจะมีเซ็นเซอร์ ECG นะครับอยู่ที่ทางด้านซ้ายครับ ในฝั่งขวาครับจะมีเซ็นเซอร์ PPG กับ Infrared บริเวณนี้ครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับสีเงินๆจะเป็น ECG Sensor และบริเวณตรงกลางนะครับก็จะเป็น PPG Sensor Infrared Sensor รวมไปถึงเซ็นเซอร์ที่เอาไว้วัดอุณหภูมิของร่างกายครับ แน่นอนว่าวัสดุงานประกอบดีขนาดนี้นะครับ ดังนั้นเรื่องการกันน้ำเนี่ยก็สบายใจได้ครับ เพราะว่าเขาให้มาตรฐานกันน้ำมาอยู่ที่ 5 ATM สามารถใส่ลุยน้ำได้สบายๆครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ไปว่ายน้ำนะครับสำหรับการ match look ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ง่ายมากครับ เพราะว่าตัวนาฬิกาเขาดีไซน์สวยเหมือนนาฬิกาจริงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดออกงานชุดไปทำงานหรือชุดชิลๆนะครับก็ใส่ได้หมด สำหรับการใช้งานใช้ได้ง่ายมากครับ ตัวหน้าจอจะเป็น always on display แบบนี้นะครับ ติดอยู่ตลอดเวลากดปุ่ม 1 ครั้ง ก็จะเป็นการเปิดไฟขึ้นมาครับ เราสามารถปัดซ้าย ปัดขวา ปัดลง ปัดขึ้นเหมือนสมาร์ทวอทช์ทั่วๆไปเลยครับ ปัดขวา 1 ครั้งจะเป็นการนับก้าวเดินครับ มีบอกความชันด้วยนะ รวมไปถึงระดับความสูงจากน้ำทะเลครับ แล้วก็สามารถดูแคลอรี่ที่ใช้ในวันนี้ได้ เลื่อนทางขวาอีกหนึ่งทีจะเป็นการตรวจการนอนหลับครับ บอกหมดเลยว่านอนไปกี่ชั่วโมงกี่นาทีหลับตื้นหลับลึกเท่าไหร่นะครับ รวมไปถึงพลิกตัวกี่ครั้งนอนกี่โมง แล้วก็ตื่นกี่โมง สามารถตั้งนาฬิกาปลุกได้นะครับ แล้วก็เซตค่าได้ว่าเป็นเพศชายเพศหญิงใส่นาฬิกาข้างซ้ายข้างขวา เพื่อความแม่นยำในการตรวจเรื่องสุขภาพครับสำหรับฝั่งซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ มีมาให้ทั้งหมด 9 โหมด วิ่งจ็อกกิ้งกลางแจ้งครับ วิ่งบนลู่วิ่ง ว่ายน้ำ เดิน ปั่นจักรยาน โยคะ core body การยืดกล้ามเนื้อ แล้วก็การเต้นครับ ทั้งหมด 9 โหมดอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องการออกกำลังกายมากนะครับ แต่ก็ถือว่ามีมาให้ในระดับหนึ่งนะสำหรับการวัด heart rate เนี่ยดิมบอกเลยว่าทำออกมาได้ค่อนข้างตรงเลยครับ ดิมลองวัดนาฬิกาตัวนี้นะครับ เทียบกับตัววัดความดันมันก็ออกมาใกล้เคียงกันเลยครับ เลื่อนขึ้นมา 1 ครั้งเราจะเจอค่าเฉลี่ยในวันนี้นะครับว่าอัตราการเต้นหัวใจเป็นยังไงเร็วสุดเท่าไหร่ช้าสุดเท่าไหร่ครับเลื่อนมาทางขวา1ทีก็จะเป็นการวัดออกซิเจนในเลือดครับตัวนี้เนี่ยดีมากๆแล้วก็ไวมากด้วยนะครับให้เพื่อนๆแตะขอบเบาๆอย่าออกแรงกดนะครับไม่งั้นค่าจะเพี้ยนได้ เราจะรู้สึกถึงกระแสไฟเต้นติ๊ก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 เบาๆที่ปลายนิ้วนะครับตัวนี้เนี่ยดิมลองเทียบกับการวัดออกซิเจนแบบปลายนิ้วแม่นยำมากครับ เราสามารถตั้งให้เขาแจ้งเตือนเพื่อวัดได้ทุกชั่วโมงได้ด้วยนะ ตรงนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ สำหรับ Body Harmony นะครับจะเป็นการวัดสมดุลในร่างกายระดับความเครียดต่างๆ ในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เบื้องต้นให้เราเปิดโหมดนี้ทิ้งไว้นะครับเขาก็จะให้เราทำสมาธิหายใจเข้าหายใจออกแล้วรอจน 100%ในส่วนนี้ดิมขอข้ามไปละกันครับ เพราะเราสามารถดูในแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้สำหรับการวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับเซ็นเซอร์ที่ให้มาเนี่ยมันเป็นแบบวัดผ่านผิวหนัง พอใช้อ้างอิงได้ครับ แต่ถ้าเกิดเจออากาศเย็นๆหรือลมเป่าเย็นๆหรืออากาศร้อนจัด มันก็อาจจะเพี้ยนได้นะครับสำหรับทีเด็ดของตัวนี้ก็คือ PTT Index ตัวนี้นั่นเองครับ เขาจะใช้เซ็นเซอร์ทั้งหมดเลยของ ASUS VivoWatch 5 ตัวนี้นะ ในการวัดทั้งความดันออกซิเจนในเลือดระดับความเครียดนะครับ รวมไปถึงตัวอัตราการเต้นของหัวใจด้วย จะโชว์ขึ้นมาหมดเลยนะครับ ที่สำคัญความดันเนี่ยดิมไปอิงกับตัววัดความดันที่รัดแขนนะครับ มันใกล้เคียงกันมาก ค่อนข้างประทับใจเลยครับสำหรับ notification ถ้าเราเลื่อนลงมาก็จะเจอ notification ที่เก็บไว้ได้สูงสุดถึง 20 inbox นะครับ แต่เสียดายที่ไม่โชว์ภาษาไทย จะเห็นแค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษก็แค่พอรู้ว่าใครทักมาเท่านั้นครับ ส่วนถ้าเกิดเราจะต้องการลบ notification ให้เลื่อนไปทางซ้ายสุดกดที่รูปถังขยะแบบนี้ได้เลยครับ เลื่อนขึ้นมา 1 ครั้งจะเป็นการเลือกหน้าปัดนะครับ เราสามารถเลือกได้ตามแบบที่เราต้องการเลย แต่ด้วยความที่เป็นหน้าจอแบบนี้ดิมว่าสีดำแบบนี้ครับ มันจะดูเห็นชัดที่สุดนะครับ หรือเราสามารถตั้ง wallpaper เองก็ได้นะผ่านแอปพลิเคชัน แต่ที่ดิมชอบที่สุดจะเป็นหน้าจอเริ่มต้นแบบนี้ครับ สำหรับตัวแอปพลิเคชันนะครับจะชื่อว่า ASUS Health นะครับหน้าตาเนี่ยจะดู clean ดู clear และก็ใช้สีเขียวเป็นแบบสายการแพทย์ชัดเจนมากเลยนะครับสำหรับทาง ASUS ด้านบนจะเป็นดัชนี PTT นะครับก็จะแสดงความดันของเรา ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างอัตราการเต้นของหัวใจเป็นยังไง รวมไปถึงจะมีกราฟให้เราดูด้วยนะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก ถ้าเรากดไปดูที่รายละเอียดครับจุดสีเขียวคือจุดที่ความดันของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติ ส่วนจุดสีส้ม จะเป็นความดันที่อยู่ในเกณฑ์ที่มีอาการผิดปกติหรือว่าสูงกว่าเกณฑ์นั่นเองนะครับ และเราสามารถกรองดูเฉพาะช่วงเวลาที่มันไม่ปกติได้ด้วยนะ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากครับ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ สามารถดูได้ ออกซิเจนในเลือดนะครับก็สามารถดูได้เช่นเดียวกัน ระดับความเครียดก็สามารถตรวจจับได้นะครับ ความสมดุลของร่างกายนะครับ นี่วันนี้นะครับ 34 ปีนะ โอ้โห ก็เราสามารถดูได้ค่อนข้างเยอะเลย รวมไปถึงอุณหภูมิด้วยนะครับ แต่ที่มันน่าสนใจก็คือเรื่องของการนอนสำหรับเรื่องบันทึกการนอนนะครับเขาจะมีบอกหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหลับลึกหลับตื้นนะครับ เรื่องของออกซิเจนในเลือดขณะนอนหลับ อุณหภูมิร่างกายรวมไปถึงอัตราการเต้นของหัวใจด้วย แล้วก็จะมีกราฟให้เราเห็นแบบละเอียดมากๆเลยนะ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เวลาหลับรวมเนี่ยเรานอนไปกี่ชั่วโมงกี่นาทีบอกหมดเลยนะครับ แล้วก็ตื่นกี่นาทีนะ มีการพลิกตัวกี่ครั้ง เรียกว่าละเอียดมากๆนะครับ รวมไปถึงคะแนนการนอนหลับตรงนี้ก็มีบอกเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยดิมจะได้ประมาณ 6-70 แค่นั้นเองไม่เคยเกิน 80 เลยนะครับ ทีนี้ในเรื่องการนอนกรนเนี่ยเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะ ส่วนตัวดิมเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาการนอนกรนอยู่แล้วครับ แต่ก็ยังเห็นว่าจะมีการนอนกรนอยู่บ้างนะ ตามช่วงเวลานะครับ ก็จะประมาณตีสี่ตีห้าราวๆนี้นะครับ ระดับเสียงก็จะมีเดซิเบลบอกด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ถ้าเพื่อนคนไหนรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาในการนอนนอนไม่เต็มอิ่มนะครับ ลองเอาผลตัวเนี้ยไปปรึกษากับทางคุณหมอดูได้นะ เพื่อเป็นผลในการอ้างอิงเบื้องต้นนะครับสำหรับการออกกำลังกายเราสามารถดูย้อนหลังได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะมีการบอกหมดเลยนะว่าช่วงเวลาที่เราออกอยู่ครับ heart zone ของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อัตราการเต้นหัวใจเป็นยังไงบ้าง เผาผลาญไปกี่แคลอรี่นะครับ ออกกำลังกายไปทั้งหมดกี่นาที ระยะทางเป็นเท่าไหร่ เขามี GPS ในตัวด้วยนะ ก็จะบอกระยะทางเราหมดเลยครับ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากนะ ดิมชอบครับ สุดท้ายนะครับ ในเรื่องของ Health AI ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ครบ 7 วันไปแล้วทาง ASUS ตัว AI เขาจะมีการประมวลผลเป็นคำแนะนำนะครับสำหรับดีมเนี่ยดีมเป็นคนที่เดินเฉลี่ยต่อวันคือน้อยมากนะ ประมาณ 3,209 เองนะครับ ด้วยอายุด้วยสุขภาพนะตอนนี้เขาแนะนำว่าให้เดินเป็น 8,479 ก้าวขึ้นไปนะครับนี่แล้วก็การนอนนะครับแนะนำให้นอน 7 ชั่วโมงขึ้นไป เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาดีมนอนเฉลี่ยแค่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงแค่นั้นนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับของทาง ASUS ดิมว่า ASUS VivoWatch 5 ตัวนี้เนี่ยครับเขาใส่ใจในเรื่องสุขภาพมากๆนะครับ ไม่เหมือนตัว Smartwatch ตัวก่อนๆที่ดิมเคยรีวิวมาเนาะก็จะเน้นฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ แต่ตัวนี้คือโฟกัสเรื่องสุขภาพเป็นหลักเลยสำหรับตัวอุปกรณ์นะครับ เราสามารถ setting เพิ่มเติมได้นะ ตัวภาษาเนี่ยครับแอบเสียดายไม่มีภาษาไทยนะครับ Notification อย่างที่บอกไปอ่านภาษาไทยไม่ได้ แต่ตัวแอปพลิเคชันที่เป็นภาษาไทยเนี่ยเขารองรับเพราะว่าเราตั้งค่าเครื่องเป็นภาษาไทยนั่นเองครับ นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถเข้ามาตั้งค่า wallpaper ได้ หรือจะสามารถเพิ่มรูปเข้าไปเหมือนนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ตัวอื่นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยรวมแล้วดิมว่าแอป ASUS Health เนี่ยเขาออกแบบมาได้ดีมากและก็ละเอียดมากครับ สำหรับการใช้งานจริงนะครับ ต้องบอกว่าดีมค่อนข้างประทับใจเลยนะสำหรับตัว ASUS VivoWatch 5 ตัวนี้นะครับ ในการ tracking สุขภาพเนี่ยเราสามารถตรวจได้ละเอียดแล้วก็แม่นยำมากๆครับ โดยเฉพาะในเรื่องการวัดความดันนะดีมลองเอาเครื่องวัดความดันมาใช้ แล้วเทียบกับ ASUS VivoWatch 5 ตัวนี้เนี่ยมันตรงกันมากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่ามันแทบจะใช้อ้างอิงได้เลยนะว่าความดันของเราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้ข้อมูลตรงนี้ไปคุยกับคุณหมอนะครับเราใช้แค่อ้างอิงได้เบื้องต้นเนาะสุดท้ายแล้วก็ต้องให้คุณหมอเนี่ยเขาตรวจแล้วก็จ่ายยาอยู่ดีนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพ แต่ดิมก็มองว่ามันเป็นสมาร์ทวอชตัวหนึ่งนะที่ทำให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพตัวเองได้ดียิ่งขึ้นครับ เพราะทาง ASUS เนี่ยเขาลงทุนไปกับพวกเซ็นเซอร์ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ในการตรวจจับพวกนี้มากๆเลย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันสามารถลงรายละเอียดได้เยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดออกซิเจนในเลือด หรือแม้กระทั่งการวัดความดันเนี่ยซึ่งดิมค่อนข้างทึ่งนะ เพราะว่าเรื่องการวัดความดันนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากนะครับที่เราจะเอามาวัดกับตัวสมาร์ทวอทช์ในราคาที่ไม่ถึง 10,000 บาท แล้วแม่นยำได้ขนาดนี้ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ดิมแอบรู้สึกขัดใจเล็กๆนะครับก็คือตัวเรื่องของหน้าจอนะ เพราะว่ามันเป็นหน้าจอแบบ LCD แบบนี้นะครับถามว่าการใช้งานจริงมันก็โอเคนะ แต่ลึกๆแล้วดิมก็ยังอยากได้หน้าจอสวยๆมากกว่าอยู่ดีครับแต่เอาจริงๆดีไซน์อ่ะสวยมากสวยแบบมันเหมือนนาฬิการาคาแพงเลยนะครับ การเล่นขอบตัดเงาตัดด้านนะ ทาง ASUS เนี่ยเขาจัดเต็มจริงๆครับ หรือบางคนนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองนอนหลับแล้วไม่เต็มอิ่ม พักผ่อนไม่เพียงพอดิมมองว่าตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆซื้อมามันอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับในการดูเรื่องปัญหาการนอนหลับของเพื่อนๆได้ สรุปเลยแล้วกันครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมองหาตัวสมาร์ทวอทช์ที่มีความสามารถในการตรวจสุขภาพแบบละเอียดอย่างนี้เนี่ย ตัว ASUS VivoWatch 5 ตัวนี้อาจจะเป็นคำตอบของเพื่อนๆก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคนไหนสนใจก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ โดยทาง ASUS นะครับเขาทำ Promotion อยู่ด้วย ตอนเปิดตัวมาเนี่ยราคาเป็นหมื่นนะครับ ตอนนี้ราคาไม่ถึง 8,000 บาท และที่สำคัญนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 เนี่ย โดยทาง ASUS นะครับเขามี Promotion แถมเครื่องทำกาแฟ Dolce Gusto รุ่น Mini Me นะ ซึ่งราคาอยู่ที่ 2,490 บาทครับ เท่ากับว่าเพื่อนๆจะสามารถซื้อสมาร์ทวอทช์ตัวนี้หักลบกับค่าเครื่องทำกาแฟที่แถมมาเนี่ยในราคาแค่ประมาณ 5-6 พันเท่านั้นเองครับ ใน rate ราคานี้ได้สเปคขนาดนี้ดิมถือว่าคุ้มมากๆเลยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดิมและทีมงาน NEXT TECH ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย